เห็นคุณเดินมาดูสวยที่สุดเลย แค่อยากจะรู้ว่าเธอนั้นไปที่ไหน
ก็จริงๆแล้วนะคะผักบุ้งก็แอบเล็งอีกที่หนึ่งมาก่อนแหละ ไม่เคยเห็น DrCHEN แต่ว่านั้นขับผ่านก็เลยลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอพร้อมกับดูรีวิวชื่อเสียงคุณหมอคือหมอทำสวยอะ่ะเออมันถูกใจก็เลยจองวันนั้นเลย ทิ้งเงินจองที่เก่าเลย เพราะว่า consult กับคุณหมอคือดูแล้วแบบคุณหมอโอเคแนะนำดี ได้เห็นภาพจริง แล้วก็เห็นตัวเองสวยในเวลานั้นเลยอะไรเงี้ยคือจมูกของเก่าอะค่ะ มันทำมาประมาณสัก เจ็ดแปด ปีแล้วเนาะแล้วก็ทรงมันก็จะแบบมันสวยแหละค่ะ แต่ว่ามันก็สวยไม่สุดอะเออแล้วก็อยู่ๆมาวันหนึ่งอะเราต้องถอดออกเพราะว่ามันเกิดติดเชื้อมันมีต่อมไขมันเป็นสิวอะแหละ แล้วมันก็ขึ้นมาหมอบอกว่าเออมันต้องถอดด่วนมันเกิดการติดเชื้อเพราะว่าปลายมันแดงมากวันนี้ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ฝากติดตามดูความสวยของผักบุ้งนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ
ปัญหาจะทำจมูกปรับรูปหน้า หมดปัญหาในทันตาทำให้คุณสวยเหมือนดารา คุณน่ะสวยมาก เข้าใจในคุณค่าและไม่ต้องสงสัยเข้ามากันที่ดรเชน
คนสวยๆนั้นก็ไปที่ไหนไปที่ DrCHEN ทำให้คุณดูสวยได้ที่ DrCHEN ดูดีด้วยได้ที่ DrCHEN